หลังจากได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปที่ My Computer เลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เลือก Maken DT100U แล้วลากไปไว้เดสก์ท็อปเพื่อติดตั้งนะครับ ดับเบิลคลิกโฟลเดอร์ ดับเบิลคลิก กด Next กด Finish คลิกขวาที่ My Computer เลือก Management ให้มาเลือกที่ Device Manager เลือกที่ Port สังเกตว่าถ้าคอมพิวเตอร์เรามี COM port อยู่ เดิมๆก็จะมีโชว์อย่างเช่นตัวอย่างก็คือมีCOM 1กับ COM 3ครับทีนี้ให้เสียบตัว USB Triger นะครับ สังเกตว่าจะมี refresh ขึ้นมาเป็น COM 4 ซึ่งตัวล่าสุดที่เราเสียบเข้าไปก็เป็น COM 4 นะครับ เราก็สามารถนำ COM port 4 นี้ไปติดตั้งในโปรแกรม Point of Sale ของเราได้เลยนะครับ เราสามารถทดสอบลิ้นชักเก็บเงินโดยเข้าไปที่โฟลเดอร์ของการทดสอบลิ้นชักเลือกที่ COM port 4 ดับเบิลคลิกครับลิ้นชักก็จะเด้งออกมานะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยน COM port เราให้เป็น COM port อื่น อย่างกรณีนี้เราต้องการเปลี่ยน COM port 4 ให้เป็น COM port 2 ให้มาคลิกที่ COM 4 นะครับ แล้วก็ Property เลือก Port กด Advanced ครับ สามารถเปลี่ยน COM port ที่ต้องการได้เลยครับ กรณีนี้เราเปลี่ยนเป็น COM 2 นะครับ โอเค กดโอเค กดโอเค COM port จะถูกเปลี่ยนจาก COM 4 เป็น COM 2 ครับ เราสามารถนำ COM 2 ไปใช้งานติดตั้งลิ้นชักเก็บเงินได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมสามารถทดสอบได้ที่ COM port 2 ลิ้นชักก็จะเด้งออกมา ขอบคุณครับ